เหลืองแสงเลย โอ้โห โอ้โห เอาไงดีวะเนี่ยเราจะไม่ปล่อยคลาดสายตารอมันลงจอด รอมันลงจอด อ่ะโอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ AttemptZ นะครับผมกับผมก้องคนเดิมนะฮะและตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Ark Survival นะครับผมนะใน mod โปเกมอนนะครับนะฮะหลังจาก part ที่แล้ว <laughs> นะครับผมได้ craft ไอตัวนี้ออกมานะครับผมแล้วก็ R Box นู่น R Box อยู่นู่นนะครับ นะไอตัวนี้มันชื่อสไตล์เนี่ย <laughs> ชื่อในการ์ตูนนะแต่ว่าชื่อในเกมไม่รู้นะครับผมนะวันนี้นะครับเราจะ ไปฟาร์มนะครับจะพาน้องสไตล์นะครับออกไปเที่ยวนะครับไปฟาร์มเก็บเครดิตนะครับเพื่อที่จะมา craft เรควาซ่านะครับผมนะฮะมันก็คือไอ้มังกรเขียวๆนั่นแหละ <laughs> ภาคใหม่ผมไม่ได้ดูเลยนะครับผมว่ามันเป็นโปเกมอนอะไรน่าจะเป็นโปเกมอนในตำนานเลยเนาะ <laughs> ใช่ไหมนะครับผมนะฮะโอเคครับผมนะฮะไปนะครับผมแต่ก่อนที่ เราจะไปลุยกันนะครับจะไปเที่ยวเดี๋ยวไปเที่ยวนู่นนู่นนู่นเดี๋ยวต้องดูเขาก่อนว่าจะไปเขาลูกไหนนะครับนะฮะอย่าลืมกดไลค์ใต้คลิปก่อนนะจ๊ะนะครับผมเดี๋ยวจะได้มี part ต่อๆไปเรื่อยๆนะครับผมจะได้มีกำลังใจนะครับผมไปนะครับเดี๋ยวเราต้องไปตลอนทัวร์ครับเพราะว่า เผื่อจะเจอมิวทู <laughs> มิวทูที่หายไปนะครับมันหายไปตั้งแต่ part ไหนไม่รู้นะ part จำไม่ได้แล้ว <laughs> น่าจะ part ที่ 7 ที่ 8 หรือเปล่านะครับมิวทูมันหายนะครับซึ่งผม craft มาแล้วแบบมันกระเจิดกระเจิงมันหายไปเลยนะครับผมเนี่ยแล้วก็มิวลืมไปดูมิว <laughs> มิวยังอยู่ที่เดิมหรือเปล่าวะเนี่ยกลับมาบ้านแป๊บเดียวนะครับเราก็ออกมาอีกแล้วนะครับตรงนี้มี ภูเขาน้ำแข็งนะครับข้างบนนี้ภูเขานี่จะมีโปเกมอนในตำนานไหมเนี่ยข้างล่างมีอะไรวะเนี่ยไอช้อนเดี๋ยวลองดิ ลองวัดดิ วัดพลังนี่ เพิ่ง craft อะสไตล์โอ้โหไม่ตายแบบ200ทำไมมันเบาจังวะมันเบาจังวะมันเบาจังวะมัน โอ้มาแล้วมาเยอะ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 มาเดี๋ยวมาเยอะ มาเยอะอ่ะมาเยอะ เดี๋ยวตั้งมาเยอะอ่ะฮะฮะฮะ เอาดิเอาดิเอาดิอยู่บนอากาศได้เปรียบอยู่บนอากาศได้เปรียบเดี๋ยวโอ้โหมันตีเจ็บมันตีเจ็บมันตีเจ็บไปละ <laughs> ไม่อยู่แล้วเฮ้ยเดี๋ยวอ๋อพอที่จะมีพลังในการโจมตีเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง <laughs> อะไรวะเนี่ยเมื่อกี้นี้บินผ่านอะไรวะโอ้เสียงอะไรวะ เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ เย้ย เสียงอะไรวะเหมือนมีอะไรกำลังต่อสู้กันอยู่แถวนั้นนะครับไปดีกว่าไปดีกว่าหลอน <laughs> หลอนแล้วตอนนี้ไปดีกว่านะครับไปบนเขามันจะมีอะไรวะเนี่ยความเท่นี่สุดยอดแล้วนะครับ มากับพี่เขานะครับรู้สึกว่า ตัวโคตรใหญ่เลยเองแบกได้ไงวะ <laughs> ไม่หนักบ้างเหรอเฮ้ยนี่ขึ้นมาข้างบนนี้มีอะไรบ้างวะเนี่ย เผื่อจะเจอโปเกมอนในตำนานนะครับก็ไม่น่าจะมีแล้วมาหลายรอบแล้วเขาลูกนี้ <laughs> เจอแต่ความหนาวนะครับ <laughs> ไม่มีอะไรนะครับแล้วไอ้ม้าไฟนี่เองมาอยู่ได้ยังไงวะเนี่ยในน้ำแข็งนี่ฮะ เองเป็นม้าไฟเองต้องไปอยู่ที่ของเองดิเฮ้ย เรียบร้อยครับ7เครดิตนะครับเนี่ยครับเครดิตมันจะขึ้นโชว์ข้างบนนะว่าเราได้กี่อันนะครับซึ่งไอ้เรคิวซ่านี่น่าจะใช้ประมาณ <laughs> 5,000 นะครับคือตอนนี้เราสตาร์ทที่เท่าไหร่ เราสตาร์ทที่55ครับผม แล้วตีตายตัวหนึ่งได้ทีละ3ทีละ4นี่แหละ <laughs> นะครับแล้วก็ลองคิดเอาเดี๋ยวว่าผมจะตีนานเท่าไหร่ครับถึงจะได้ไป craft ไอ้พวกโปเกมอนในตำนานพวกนั้นได้ครับโคตรนานน่ะบางตัวนี่เกือบทั้งวันนะ <laughs> ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับยังกันเล่นเกมเก็บเลเวลนะครับตีเอาอย่างเงี้ย <laughs> เฮ้ยมา ยังอีกอ่ะโอ้รู้สึกว่าฟูจิกิโซนี่จะอยู่แถวนี้จะเยอะมากเลยนะ เสียงอะไรวะ เสียงอะไรอ่ะ <laughs> มันเหมือนมีเสียง เฮ้ยอิโตคาเงะอิโตคาเงะตัวนี้น่าจะขี่ไม่ได้นะตัวนี้ไอตัวนั้นก็หายไปเลยอ่ะ <laughs> ไอตัวหางไฟอ่ะไอตัวหางไฟแบบ เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงไอตัวนี้ขี่ได้หรือเปล่า อุ้ย โอ้โห ตัวนี้น่าจะขี่ได้นะนี่นี่นี่ดู ดูมันลุกเป็นไฟมันลุกเป็นไฟมันลุกเป็นไฟเดี๋ยวเปลี่ยนลูกโอเคตัวนี้แหละโอ้เวล1080เฮ้ยจับไม่ได้ เจ็ดเคโอ้โหมันตีต้นไม้พังเลยเดี๋ยว ไม่อย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งไปไหนละ เอาสไตล์ผม ไม่เป็นไรครับผมจับใส่โปเกมอนไว้เรียบร้อยนะครับหายเหรอหายเหรอ ออกมา <laughs> คือถ้าโปเกมอนเราจับใส่โปเกมอนไว้นี่ถ้ามันบินหนีเราถ้าเราสามารถกดเรียกออกมาได้นะครับผมโอเคครับผมตั้งนะครับผมเย้ นะครับกันหายครับจับใส่ลูกสีเขียวไว้นะครับ เนี่ยครับเผื่อมันหนี <laughs> โปเกมอนไม่รักนี่เผื่อมันหนีนะ โอเคปัง ขี่ได้ไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าบอกนะว่าขี่ได้ move cursor อึบอึบขี่ดิไม่ขี่อ่ะ ปึ๊บ เอ้ามันขึ้นให้กดขี่แต่ว่า จัดนี่มา <laughs> เฮ้ยขี่ได้แล้วขี่ได้แล้ว <laughs> ขี่ได้แล้วขี่ได้แล้วเย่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 ไอพวกหางเป็นไฟนี่มันสามารถขี่ได้นะครับเย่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 เวล1080เดี๋ยวผมดู status ก่อน นะ status เดิมๆนี่เดิมๆนี่เดิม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 ลิซาโดลิซา <laughs> เอาเด้เอาเด้เดี๋ยวไปดูข้างหน้าไปดูข้างหน้า เดี๋ยวเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว โคตรเท่เลยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 โอ้โหโคตรเท่เลยลิซาโดลิซาโดต่อยนี่นี่อุ้ยอุ้ยไม่ตายเฮ้ยตัวนี้ตัวใหญ่จังเลยอ่ะเฮ้ยโซตัวใหญ่หรือว่าเราตัวเล็กวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย เอ้ย S S S นี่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 โหทำอะไรได้บ้างทำอะไรได้บ้างเนี่ย อย่าไปข้างบนไปข้างบนจะได้มองชัดๆ พ่นไฟอ่ะเดี๋ยวไปดูข้างหน้าดิ ว้าเดี๋ยว <laughs> มันมีแสงปิ้วๆ <laughs> น่าจะเป็นไฟบอลนะครับไฟบอลที่มันเป็นลูกไฟพุ่งออกนะครับไปดุกดิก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  มาแล้วมาแล้ว ตรงนั้นมีไอ้กล้ามครับไอ้กล้ามแล้วก็ไดโนเสาร์โป๊ะโป๊ะนะครับมาอุ้ย มันตีเป็นแบบเป็น damage รัวๆโอ้ตีโคตรเร็วตีโคตรเร็วโอ้ตีเบาแต่เร็วครับผม <laughs> ดูมันตีโคตรเบานะครับแต่มันเร็วมากนะครับโอ้โหนอนนอนเอาดิกล้ามพี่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 กล้าม <laughs> พี่กล้ามพี่กล้ามเอาดิเอาดิเอาดิพี่กล้ามเอาดิเรียบร้อยครับผม10เครดิตนะครับพี่กล้ามเรานี่ฮะ อ๋อ นี่โดคิงนี่โดคิงเหรออะไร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 มันชอบหาเรื่องเลยผ่านหน้าไม่ได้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 ต้องเดินมาตีเราตลอดเลยดูพ่นไฟหัว พ่นไฟ ต่อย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  เรียบร้อยนะครับผมโอ้โหโคตรเท่เลยสะดก เอาขาพาดคอ ดูเหมือนมันนั่งอะไรสักอย่าง ซูมได้ไหมซูมได้ซูมได้ไปดูใกล้ๆดูใกล้ๆโคตรเท่เลย เป็นไงเป็นไง โอเคครับผมเนี่ยเราจะไปตรงไหนดีนะครับผมตรงนั้นมีเซปดอท นะครับเซปดอทนี่น่าจะจับยากไม่จับแล้วมีตั้ง2ตัวแล้วอยู่ในบ้านเนี่ย อ๋อตรงนั้นมีกำลังเกิดการ กำลังเป็นศึกชิงเจ้ายุทธภพอยู่ข้างล่างครับผมระหว่างไอ้สี่แขนกับนิโดคิงครับแต่ตอนนี้เราดวลกับไอ้นี่ก่อนไอ้นี่ก่อนไอ้นี่ก่อนโซโลแลกโซโลแลกโซโลแลกเรียบร้อยครับผม5เครดิตไปนะครับไปดูเราไปดู ศึกชิงเจ้ายุทธภพ <laughs> เขากำลังดวลกันอยู่อ้าว <laughs> มาถึงก็ตายเลยเดี๋ยว แหมเราต้องแก้แค้นให้พี่กล้ามพี่กล้ามนะครับพ่นไฟ พ่นไฟ พ่นไฟตีตีตีเรียบร้อยเป็นไงเป็นไงเป็นไงนะครับผม อ๋อเดี๋ยว โอเคนะครับบินก่อนดีกว่านะครับ ไหนลิซาโดเราจับเข้าโปเกบอลแล้วใช่ไหม เย้ย เฮ้ยลิซาโดเรายังไม่จับเข้าโปเกบอลครับ โด ไม่ใช่ลิซาโดดิฮิโตคาเงะ จับเข้าโปเกบอลก่อน ป๊าบนะครับเวลาแบบเราจะได้เรียกออกมาง่ายๆครับ โอเคสไตล์เห็นไหมเราไม่ต้องจับเลยเราเรียกสไตล์ออกมาปั๊บถ้ามีโปเกมอนนี่ก็หายห่วงครับแต่พวกมิวทูอ่ะผมลืมจับใส่ไว้นะครับมันหายไปเลย <laughs> มันก็น่าจะอยู่ใน map นี่แหละครับแต่ว่ามันบินหนีไปไหนก็ไม่รู้ครับแต่เราหาไม่เจอนะครับ แค่นั้นแหละนะครับ เรากลับมาที่ไหนแล้วเนี่ยบ้านเราอีกแล้วเหรอโอ้ตรงนี้มันภูเขาของทันเดอร์นี่หว่านะครับมีทันเดอร์เยอะแยะมากมายเลยเฮ้ยเมื่อกี้ผมเห็นไฟลุกเฮ้ยไฟลุกไฟลุก เฮ้ยไฟลุกเฮ้ยเดี๋ยวได้เพิ่งจอดอ้าวว่าฝนตกไฟมันจะดับไปเนี่ยทำไมไฟมันลุกตรงเนี้ย โอ้ลิซาดอนโอ้ จอด ลิซาดอนฉันจับนาย นี่จะไม่ให้นายหายไปอีกแล้วเฮ้ยเดี๋ยวมันไหลลงหินเดี๋ยวมันไหลลงหินปั๊บปั๊บจับเก็บเก็บเก็บดิเฮ้ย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 หายหายหายไม่หายหายเก็บดิโอเคครับผม ได้แล้ว เฮ้ยอะไรวะอะไรวะ เสียงอะไรวะ เฮ้ย โอ้ลิซาดอนตัวนั้นก็หายไปเหมือนกันนะครับผมตอนที่ผมคราฟออกมานะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรอีกอะไรอีกตรงนั้น มีเสียงคำรามกับมีไฟลุกขึ้นมานะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรวะโอ้โหนี่ภูเขาลิซาดอนนี่ โอ้หนีเลยตัวนั้นน่ะโอ้ลิซาดอนสีดำเย็ดเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมกาเหรอ ใช่ไหม เฮ้ยเย็ดเคเย็ดเคตามตามตามกูจะตามตามโอ้โหเรืองแสงเลย เรืองแสงเลย โอ้โห โอ้โห เอาไงดีวะเนี่ยเราจะไม่ปล่อยคลาดสายตารอมันลงจอด รอมันลงจอด อย่า รีบลงจอดสิลูกพี่ผมจะได้จับ ลงจอดยังลงจอดยังโอ้ตัวข้างล่างนี่กลัวเลยนะครับตัวข้างล่างนี่ ลิซาดอน <laughs> ลิซาดอนล่างธรรมดานี่ลงไปข้างล่างเลยเมื่อกี้มันน่าจะสู้กันกับตัวดีนะเมื่อกี้นะครับ โอ้ จอดดิเฮ้ยเดี๋ยวเราต้อง อยากเป็นใหญ่ใจตรงนิ่งครับผม หรือว่าเราอยู่ใกล้มันแล้วมันไม่ลงจอดปะ ครับ เราต้องค่อยๆครับเราต้องค่อยๆ ครับเราต้องค่อยๆอยากได้ตัวดีๆเราต้องค่อยๆเราต้องค่อยๆ อย่าบินหนีไป เลยลงจอดสิลูกลงจอด ลงจอดเฮ้ยมันกำลังลงครับมันกำลังลง มันกำลังลงลงแล้วครับผม มันลงแล้วครับผม มันลงแล้วโอ๊ยอ๊อบอ๊อบ โอ้อะไรวะโอ้ โอ้ย ไม่ ไอ้สไตล์มึงไปตีมันตายทำไมไอ้ โอ้ย ขอลากกลับบ้านไปชื่นชมได้ไหม <laughs> โอ้ยอุตส่าห์เจอไอ้เลวจำไว้เลยนะไอ้เด็กไม่ดีเอ๋ไม่เชื่อฟังคำสั่ง โอ้อะไรมา โอ้จำไว้ครับภูเขาลูกนี้เป็นภูเขาลิซาดอนนะครับเดี๋ยวรอ part หลังๆนะครับถ้ามันเกิดใหม่เดี๋ยวจะมีโอกาสแวะมาเยี่ยมเยียนเฮ้ย ข้างล่างครับรอบนี้ ข้างล่างไฟลุก ไหนวะ ไปดูข้างล่างครับไปดูข้างล่าง โอ้ข้างล่างนี้มีแต่ลิซาดอนล่างธรรมดาเนี่ยครับ เฮ้ยใช่ไหมใช่ไหมตัวนั้นใช่ไหม ใช่ตัวนั้นไหม ใช่อย่างที่ผมคิดไหม อยู่นิ่งๆเลย ไม่ เล็งดีๆปาเข้าไป เรียบร้อยไม่อย่าลงหิน ปั๊บปั๊บปั๊บจับเย้ เราจะไม่ง้อสไตล์แล้วนะครับผม นะฮะ เราจะเอาออกมานะครับผมแล้วก็เก็บเข้าลูกสีเขียวไว้นะครับผม เก็บเข้าลูกสีเขียวไว้ปั๊บปั๊บจับปั๊บนี่นะครับผมอันนี้มันเกาะของลิซาดอนจริงๆเว้ย ก็มีเยอะเลยนะครับเกาะใกล้บ้านเรานี่เองนะครับเราจะไปหาให้มันยากทำไมวะ ฝนหยุดตกเลยเว้ย โอ้ อย่าเพิ่งไปดิอย่าเพิ่งไปดิเดี๋ยวตายห่าอีกลงจอด ดอน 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 ไอ้ดอนไอ้ดอนไอ้ดอน <laughs> ดอนโง่ โหทาง เฮ้ยอะไรเยยูปี้ ถ้ามีเสียงแปลกๆนี่ คือมันจะมีโปเกมอนแปลกๆนะครับ นะเห็นไหมถ้าเป็นดิสดอนเมื่อกี้นี้มันจะ ร้องคำรามนะครับ สไตล์เรากำลังสู้กับตัวอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ผมไปเก็บเข้าโปเกบอลดีกว่านะครับเดี๋ยวสงสารมันนะครับผมเดี๋ยวลองนี่ลอง อ๋อ คลิกซ้ายหางฟาดเว้ยคลิกซ้ายคลิกซ้ายหางฟาด หางฟาดเหรอคลิกขวาล่ะ โอ้ เดี๋ยว มันต่างจากลิซาดอนที่เราคราฟมาอย่างสิ้นเชิงเลยอ๋อบุ้ม เดี๋ยวทำไมมันขึ้นแค่10มัน damage มันแค่10เองไหมหรือว่าเรายังไม่ได้อัพ damage ให้มันอ่ะ อ๋อ ดูข้างหน้าดูข้างหน้าพ่นไฟอ๋อ พ่นไฟดิ ข้าคือลิซาดอนนะครับเดี๋ยวไปดูข้างหน้าแล้วกด C อ่ะกด C ได้ไหม ตัวนี้กด C ไม่ได้นะครับตัวนั้นนี่กด C ได้นะครับ โอเคนะครับผมนะฮะเดี๋ยวผมขอตัวไปฟาร์มก่อนนะครับผมขอตัวไปฟาร์มนะฮะเพื่อที่จะเอาไปครับเรโคซ่านะครับผมเนี่ยตามที่ได้บอกไว้ต้นคลิปนะครับเดี๋ยวไอ้ลิซาดอนนี่ค่อยว่ากันอีกที <laughs> เดี๋ยวค่อยพาไปทัวร์อีกทีนะครับผมนะฮะ ไป โอเคครับผมนะฮะและตอนนี้เราก็ได้เครดิตครบแล้ว <laughs> ตอนนี้เราได้มาประมาณ เกือบ 6,000 นะครับผมนะฮะพร้อมที่จะไป craft แล้วนะครับผมเนี่ยเอาตู้นี้นี่แหละขี้เกียจขึ้นไป <laughs> นะครับผมใส่เครดิตเข้าไปนะครับแล้วก็หาชื่อนะครับ ไหนไหนไหน นี่ไง 5,000 เครดิตนะครับผมเรโคซ่านะครับผมมันอ่านอย่างนี้หรือเปล่าวะ <laughs> โอเคนะครับผมครับ item นะครับ โอเคครับผมระหว่างครับนะครับผมเดี๋ยวมีข่าวมาบอกนะครับว่าเรามีอีก channel หนึ่งนะครับซึ่งเป็น channel เอาไว้ live stream สดนะครับผมนะใครอยากดูพี่เล่นเกมสดๆนะครับผมคุยกันได้ทางช่องแชทนะครับผมนี่ไปกด Subscribe ไว้เลยนะครับชื่อว่า Channel SMGX นะครับผมเพิ่งสร้าง <laughs> นะครับผมนะใครอยากตามไปนะครับแต่ก็วันเวลาที่จะ live stream นี่ไม่แน่นอนนะครับแล้วแต่อารมณ์นะ <laughs> แล้วแต่เวลาว่างนะครับผมนะฮะ ก็ไปดูที่หน้าช่องได้เลยนะครับผมแปะไว้อยู่นะครับเนี่ยแล้วก็จะมีตัวใหญ่ๆอยู่นะ <laughs> กดเข้าไปเลยนะครับผมนะฮะไปกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมนะเวลาไลฟ์จะได้แจ้งเตือนตุ๊ดตุ๊ดโอเคนะครับผมนะฮะมานะครับผมเรียบร้อยนะครับผมมาใส่เข้าไป นะครับผมเอากลับมา พร้อมหรือยัง Lady and Gentlemen <laughs> เราจะเรียก เรควาซ่าออกมาแล้วนะครับผม3 2 1 ปรืด อ้าวอยู่ไหนอะเห็นแต่หางเอ้าทำไมมันลงไปในดินอย่างนั้น <laughs> เฮ้ยไอ้เดี๋ยว เจ้าแม่นาคีเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวเราจะเอาขึ้นมายังไงเนี่ยเฮ้ยไอ้ติดบั๊ก เฮ้ยติดบั๊กเหรอ มันตามมาดิตามมาดิ ตามพ่อมา เฮ้ยมันกดไม่ได้ ไม่มันกด โอเค เจ้าแม่นาคี <laughs> โอเคมันทำอะไรได้บ้างนะครับโอ้โหคลิกขวานี่ตวัดนะ ตวัดหางนะครับผมจระเข้ฟาดหางนะครับแล้วก็ทำอะไรได้บ้าง อันนี้กัดเหรอกัดเฉยๆนะกด C ดิ โอ้นี่มันลำแสงแบบมิวทูเลยนี่หว่านะครับน้องมิวเรายังติด <laughs> น้องมิวเรายังติดอยู่ตรงนี้อยู่เลยนะครับผมหาวิธีเอาลงไม่ได้อะ <laughs> ผมอยากเอาลงมากเลยนะครับผมนะฮะเดี๋ยวต้องหาวันเวลามาเอาน้องมิวลงนะครับผมนะโอเคครับผมนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยว part หน้าจะพาเนี่ยครับเจ้าแม่นาคี <laughs> เลควาซ่านะครับผมเดี๋ยวพาเลควาซ่านะครับไปเที่ยวไปทัวร์กันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
เดี๋ยวก่อนนะครับผม ถ้าคุณผู้ชมดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ตรงนี้ หรือกลมๆด้านข้างตรงนี้ก็ได้นะครับผม เมื่อกดแล้วอย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใคร และอย่าลืมไปดูคลิปล่าสุดและคลิปเก่าแนะนำนะครับผม บ๊ายบายจ้า